พาท่านไปที่สนามศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลสนามที่ 2 ครับ ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับมาชมศึกไทยเวลีก 2 รอบคัดเลือก ฤดูกาล 2024 นะครับ และสุดท้ายของทั้ง 2 ทีมครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครพบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่น11 คนแรกของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครนะครับ มีปณิดาโยธาทีครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีอภิรดีกองแก้วครับสศิธรลิมสุวรรณประภัสราสุดเพียรครับส่วนโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้มีนงนุชฤทธาพรครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีอิรวดีมาคริสครับปริชาติทองรอง เกมแรกเริ่มครับเป็นทางด้านโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อนนะครับ นพรัตน์ได้แล้วนพรัตน์ไม่ล้ำด้วยนพรัตน์ซัดด้วยขวา เรียบร้อยครับประตูแรกมาแล้วครับ
12 นพรัตน์ เทพศิริ
รู้จังว่า ได้บอลแล้วเจ้าตัวยิงมั่นใจมากนะครับ บอลยาวของอลิสดา วิ่งมาถึงอีกแล้วครับแล้ว ผ่านมาให้นพรัตน์แปะไม่เหลือครับโอ้โหให้วริณดาลากเข้าไปเองวริณดาไปเองครับโอ้โหนี้วริณดาเลือกยิงเสาแรกเรียบร้อยครับเสาแรก ไม่ปิดมุมก็เรียบร้อยเลยครับวริณดาสุดเอื้อมจ่ายไปจ่ายเข้าทางของนพรัตน์ ลองส่งเองลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับประตูที่ 3 ของเจ้าตัวครับนพรัตน์เทพศิริ ตัดบอลได้แล้วเหลือบเห็นทางนั้น บอลที่ออกมาไกลครับเจ้าตัวนี่ ล็อบบอลข้ามหัวทางนั้น ปณิดาเข้าไปเลยครับ โสจิรัตน์อีกแล้วครับโสจิรัตน์ คนนี้เจ้าตัว เอาจนได้ครับ ประตูที่ 5 ของทางด้านโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับ จังหวะลากไปคนเดียวลูกนี้
สโมสรโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาคร
จ้อง
ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
แล้วก็ซัดด้วยขวาผ่านโสพิตาเข้าไปเลยครับ
โดยนำผู้เล่นหมายเลข 17 ภัคจิรา แดงวิ
โสจิรัตน์ แทงตัดมาปริชาติสอดมาไม่ล้ำด้วย แล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ ประตูที่ 6 ของโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 7 ปาริชาติ
จังหวะหลุดมานี่เจ้าตัว
ทองรอง
เลือกยิงข้างไม่ถนัดด้วยนะครับ เอาขวา แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ที่ ขึ้นนำโรงเรียน
สโมสรโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาคร
เฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครอยู่ 6-0 นะครับ ครึ่งหลังเริ่มครับ บอลป้ายคือหลังมาที่ปริชาติเปิดของโค้งลูกนี้เอ้าเสียบประตูเข้าไปเลยครับ ประตูที่7ของหน่วยงานนครศรีธรรมราชครับ จังหวะจะเปิดเข้าไปเพื่อนด้วยซ้ายเลยครับ บอลมันพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับ แล้วปล่อยให้ปริชาติหลุดมาปริชาติทองรองหลุดเข้าไปล่อเป้าลูกนี้ไม่เหลือครับ ไม่ต้องเน้นแรงครับเน้นทิศทางแล้วบอลเสียบเสาเข้าไป อิราวีของสองบ้างลูกนี้เสียบใต้คานเข้าไปครับ ประตูที่9ของหน่วยงานนครศรีธรรมราชครับจากอิราวดีมาคริส จังหวะเหวี่ยงที่ขวาของอิราวดีครับ บอล ฮุกเสียบใต้คานเข้าไปเลย แล้วหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ เป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเอาชนะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครไป 9-0 ครับ